สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง กับ เก้า นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สี่เก้า หก เจ็ดศูนย์ห้า สำหรับ สี่เก้า เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม และก็ หกเจ็ด เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ เจ็ดศูนย์ห้า เป็นชุด สาม ตัวบน แนวทางเข้าเฉพาะ เลขล่างนะครับผม ทางสปป.ลาวจะเอา สี่เก้า ไปเกณฑ์ล่างนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ สำหรับเลขเด่นในตารางนะก็จะมี สี่ สาม ห้า สอง หก หนึ่ง นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ หก และก็ ห้า หก มี หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า และก็ หก แปด ห้า มี ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ และก็ ห้า เจ็ด สำหรับตัวกันนะครับผม สี่ สาม แล้วก็ สี่ เจ็ด เบิ้ลมีหกหก ห้าห้า และก็สี่สี่ สำหรับสามตัวนะครับผม หนึ่งสามสอง แปดหกสี่ เก้าหกแปด แปดห้าสาม สามห้าหนึ่ง สองห้าสี่ แล้วก็หกสี่ห้า สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมีหกสาม หกห้า หกแปด ชุดกันสี่สาม สี่เจ็ดนะครับผม สำหรับห้า มีห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ห้าสี่ สายเบิ้ลหกหก ห้าห้า สามตัวนะครับผม หนึ่งสามสอง เก้าหกแปด แปดห้าสาม สองห้าสี่ แล้วก็หกสี่ห้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลือกกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ